คือผมไม่ได้วางแผนชีวิตไกลขนาดนั้นหรอกครับ ก็แค่สามปีมั้งอ๋อโอเค คุณอยากใช้ชีวิตแบบกระฉับกระเฉงใช่ไหม วางแผนสิติมกับเจนเลิกกันแล้วเหรอ ว้าว ว่าแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น เวลาผมไปหาจิตแพทย์เขาขอคำแนะนำจากผมทุกครั้งเลย คนส่วนใหญ่ที่ผมคุยด้วยชอบพูดเรื่องของตัวเองกับผม แต่พอผมจะพูดเรื่องของผมบ้าง มันหนีไปหมดเลยอ่ะ จะบอกว่าเวลามีคนเถียงกัน ผมมักจะเห็นด้วยกับทั้งสองฝ่าย โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้น ไม่ต้องสนว่าไฟมีโอกาสช็อตไหม มันไม่สำคัญ ผมขอคุยกับคุณสักสองชั่วโมง เกี่ยวกับเรื่องที่ผมอ่านมาแค่สองนาที อ๋อ ช่วงนี้นายเครียดกับชีวิตการทำงานของตัวเองใช่ไหมฮะ โอเค ผมว่าผมน่าจะช่วยได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไร คือว่า อืม เฮ้ยผมว่าช่างมันเถอะ เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า จริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้ฟังคุณหรอก ผมก็แค่พยายามเดาไปเรื่อยๆ ในขณะที่ผมนึกถึงเรื่องอื่นอยู่ หลังๆ ผมไม่ค่อยได้ดูเรื่องเกี่ยวกับการคาดเดาหรือทฤษฎีอะไรหรอก เพราะถ้าผมดูเมื่อไหร่ ผมติดทันที คุณครับคุณผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า พอดีรถผมมันพังน่ะ ผมเลยอยากให้คุณมาช่วย แทนที่จะหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่ผมไม่ได้หว่านเสน่ห์คุณซะหน่อย ผมก็แค่ตั้งใจฟังเฉยๆ